ปืดพี่น้อง ปืด ปืด ปอด อีพ่ออีเมีย อู้เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว อู้ ปืด ปาดขอนไง บอกแล้วที่เด็ดมันอยู่สุดท้ายพี่น้อง ตัวละสองโลเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่อฉลาดฟาร์มนะครับมื้อนี้มาสาปลานะครับ เหมาสานะครับเหมาสาบักง่ายเลยเดี๋ยวพี่น้องสูบน้ำไว้ตั้งแต่มื้อคืน นะครับ เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่ง กำลังเก็บไก่แล้วล่ะครับ นี่นะครับ สาบักง่าย ว่าผู้ไหนกำลังเลือก เอ่อผักบุ้ง เลือกผักบุ้งโอ้ กำลังเก็บกันนะครับข้างล่าง เหมา สามพันนะครับสามไงนะครับนี่ สามพันสิได้กำไรหรือขาดทุนยังไงก็ เดี๋ยวรอรุ่นนะครับเดี๋ยวสิลงไปข้างล่างถ้าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับไปรุ่นปลาไงอยู่ในผักบุ้งนะครับนี่ นี่ครับ เก็บตั้งแต่มื้อเช้าทันนี้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยจนว่าเที่ยงว่าบ่ายเลยนี่ นะครับ ปลาดำนะครับ เอาละครับเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งกัน กำลังสับหาปลานะครับ ข้างคุณก็หาเพราะข้างคุณนะครับ โอ้ ปลาดำในตัวเป็นไงเลยนะครับนี่ ปลาเป็นไงหลายนะครับ หมอหมอหมอสามพันมาสั่น มือนี่คุ้มแล้วล่ะครับมือนี่ โอ้ ค่อยๆหาไปนะครับ ปลาไหลเอ็นเจ็ดกระไรครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องปลาสลิดไหมเมียบักไงนะครับ สองตัวโลนะครับ อ๋อ นี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อปลานี่ นี่หยังเต้าพี่น้อง เต้า มีหอดปิง โอ้ กำลังหือพักออกนะครับ สิพ่อของไงวะ อ่า นะครับกำลังเศร้าหาตมกระเลิกด้วยพี่น้อง ครับ เขต อาสามารถร้อยเอ็ดนะครับสุวรรณภูมิไผอยากขายสานะครับ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวซื้อในราคาที่ ทั้งผู้ซื้อผู้ขายมักกันนะครับ ตกลงราคากันได้ซื้อทุกหมองนะครับ นี่ไปยังครับ อ๋อนะครับเห็นแล้วเห็นทางแล้วนี่มาแล้วครับตัวหนึ่ง งูกระไรหลายพี่น้อง เอาเร็วพี่น้องมาอีกแล้วโอ้ โอ้ปลาขอใหญ่เต้นออกแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอาครับลุ้นกันตัวน้อยซ้ำไหนตัวใหญ่ซ้ำไหนโอ้ ไม่ใหญ่ปานไหนนะครับออกมาอีกแล้ว เลียนออกมาอีกแล้วพี่น้อง เอา ใส่โล่คือเก่าแล้วครับมึง อีพออีเมียป่า นี่ตัวยังไง มันอยู่ใน ผักบุ้งผักเกษตรเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยมันมาหาสนหาลี่ เอาพี่น้อง ใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้วมาลุ้นเบิ้ง ของไงสิยังอีกบ่ นะครับ ตาดำกำลังหา หานะครับ นี่สานี่สูบไว้เดี๋ยวหมู่ว่านนะครับเพราะว่ามันสาไง สูบขามมือขามขึ้นแต่ปานนี้ก็ท่านในบกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ แต่ว่าสามพันก็ ถือว่า ได้เนี่ยนะครับ นะครับจะทั้งขาแห้งขา เมื่อยนะครับเหมือดสาเลยเด้พี่น้องฮือพักนี่ ฮือตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ฮือออกแต่เมื่อคืนนี่โอ้ ว่าสิเลี้ยว เอาละครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอา เอา เอาใส่โล่พี่น้องเอ้ย อู้ นี่ของไงเด้อภาษานี่ อู้หุ่นพี่น้องอยู่ทางใน ออกมา เอาละพี่น้องเอาอีกแล้วของไงอู้ ใกล้ใกล้แล้วนะครับใกล้เบิดแล้ว คนบ่คนใกล้เบิดแล้วนะครับ <laughs> เบิดแห้งแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าพี่น้องสาบักไง ไล่กว่านี่ละ เอานะครับ อย่าลืมด้วยครับพี่น้องแถว ร้อยเอ็ดอาสมาศสุวรรณภูมิเฮาไผอยากขายสานะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เอาเลยครับปลาดุก จุ๊บ ปลาดุกนะครับมีตัวงาม อ๋อนะครับโอ้ตัวงามปลาดุกพี่น้อง ใครอยากได้ปลา ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ มือนี้มือเดียวเท่านั้น มาก่อนไหนก่อน เห็นตาหางบักไงใส่โล เอาไก่แล้วพี่น้องไก่ได้รุ่นแล้วของไงมันอยู่ในนี่แน่นอน หากันไปเรื่อยๆนะครับน้ำออกบ่อนี่นะครับนี่
แถวอันสารคามมาเอาเอง
ฮะ
โลหกสิบแถวสารคามมาเอาเอง
<laughs> ปลานะครับโลละหกสิบบาทนะครับแต่ว่าอยู่เขตสารคามนี่ครับจังจังจังจะขายให้อยู่เขตร้อยเอ็ดบ่บ่ขายให้ <laughs> เออ งูหลายหลายพี่น้องผู้ใดย่านงูนี่โอ้ย ไก่แล้วไก่หน้าที่แล้วถือไก่ได้รุ่นตัวใหญ่ๆแล้วครับ สิมีอีกว่านี่นะครับ นี่บวกนี่
ปลาไหลมันเป็นพอได้ตา รอบอย่างมึงเนี่ยมันจะ
นี่มาแล้วสิพ่อของไงวะ นะครับ เห็ดซูรูอยู่ใน ป้าพักกันบุ้งบ่อนะครับ ของไง เอาพี่น้องปืด ปืดพี่น้อง ปืด
เอาจับเอา
ปืด ปอด อีพ่ออีเมีย
โอ้ยพูดอีกแล้ว
อู้เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว อู้ ปืด ปาดขอนไง บอกแล้วที่เด็ดมันอยู่สุดท้ายพี่น้อง ปืดตัวละสองโลเด้อพี่น้อง
อีพ่ออีแม่ปื้อ
บ่ต่ำกว่าตัวละสองโลพี่น้องไงแห้งครับ ปืด
อ้าวแล้วมาเก็บปลาเมื่อคืน
รุ่นต่อไปพี่น้องรุ่นต่อไป มันมีอีกแน่นอนของไงนี่ คาดว่าน่าจะเป็นปลาเก้านะครับนี่ ไงครับพี่น้อง อีพ่ออีเมีย
เรียนตัวเขา
รุ่นต่อไปรุ่นต่อไปพี่น้องนะครับ ไกลแล้วไกลแล้ว หน้าที่ระทึก ขอนสาแล้วนะครับ เพราะว่าของไงมันสิมาขอนอยู่ท้ายๆนะครับ ปลาเข็งนะครับมีแต่แม่ไงพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งแม่นี่ซ้ำ
ห้าแสนแปด แม่อยู่เฮียนเลย
เอานะครับรุ่นกันไปนะครับ ของใหญ่นะครับ อยู่ใน ปลานี่นะครับ ใส่ใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
ยังกูไวเลย คาดว่าปลาใหญ่จะอยู่ในอ่าวนี้นะ
เศร้า รุ่นกันไปเบิ้งกันไปพี่น้อง
มามา
เอานะครับ
เรียนมาครับ พี่โหนดเรียนมานะพี่โหนด ของเราถึงเส้นชัยก่อนนะโอ้ย เบิดแห้งเอ็มร้อยเหรอ ก่อนน้ำหน่อยว่ามีบ่ บัวว่างเกียร์
เออไปนะครับ ลาวออกมา ผักบุ้ง
โอ้โหว่าไปวางได้แม่เอาของ
เอานะครับมาอีกแล้วตัวใหญ่นะครับ
ผมนะ
รุ่นอีกแล้ว รุ่นอีกแล้วเอาเน็ก เน็กเข้าไปปื
เข้า เนี่ยเข้า
ดพี่น้อง ปืดมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย
โอ้
ปืด เอาน้ำเอาน้ำเอา ปืด ไงครับพี่น้อง ปืด
ตัวนี้หาโลนะครับผู้ปราบเป็น
ผู้ฝากเป็นฮาโร่จี
เออสลุดแฮนะหาโลนะครับสลุดแฮนี่
ของไงออกมาหลายแล้วครับ
เดี๋ยว
ไก่จอจันเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้โห
เห็นนะครับ โอ้ผุดปลาดุก
จับอะไรวะ
รุ่นนะครับอีกน้อยเดียวนะครับอีกน้อยเดียว สิมีของไงอยู่ใต้หนีบ่ นะครับ เศร้าเห็นไป เศร้าเห็นไป พูดปลาดุกกระไรพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนะครับ มีตัวงาม อยู่ในกระจาย
เดี๋ยวนี้คนขายโลละร้อย ทางอื่นเขาจะขายโลละ
ปลาไหลนะครับปลาไหลกระไรนะครับปลาไหลเก็ด
นี่คุณปลาไหล ปลาไหลเนี่ยน้อย ปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหลจะน้อยปลาดูถางมันไป
ของไงสิยังอีกบ่ เลยขึ้นว่าสามสี่ตัวแล้วครับอุ้มนี่ครับ
นี่ นี่เนี่ย ถึงไปหรอ ลุกพอ
แต่ว่าอยู่ในนี้มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อยนะครับพี่น้อง อ้อยต้อยก็คือมีแต่ปลาดุกล้วนๆนะครับพี่น้อง
หลาย ตามกับเขาจงไว้จะตัวได้ทางเรื่อง บ่แล้วมันเลยตอบอยู่ที่มีปลาข้อนะปลาข้อ
นวมน้ำนวมน้ำอยู่นี่นะครับพี่น้องปลายังบุ นี่ครับ ลงกันไปนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ของไงของไงวะนี่ ของไงวะนี่หรือปลาดุกปลาดุกนะครับโอ้ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ไปแล้ว ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกเอาเอาให้ได้เอาให้ได้พี่น้อง เอา
ไปมาไปปล่อยมันไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปไป
ปล่อยมันไป แต่ตัวตำอยู่นี่มันไม่เห็นซ้ำน่ะ
หากันไปนะครับเบิ้ง บวกสา
ยอดแล้วปลาสลิดครับพี่น้อง
เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องนะครับแห้งหมดแล้ว
ปลาสลิดปลาสลิด โอ้ปลาสลิด
ปลาสลิดใหญ่นะครับโอ้
อย่างไง
ใหญ่อีหลีนะครับ สานี่นะครับปลาอ้วนดี
หมอเขาเนี่ยเมาอยู่พัน
เหมาสามพันนะครับ <laughs> สานี่ ปลาแห้งไปประมาณ หมดแล้วนะครับไปสองพันนะครับตก ห้าหกพันนะครับแปดหมื่นนะครับสานี่
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้
เงาะคือถ่ายพี่น้องปลาดุกหลายครับเบิ่งเนี่ย เริ่มเริ่มลงมาแล้ว
เออ
ปลาดุกคุณนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ปลาปลาโดดมาควันกันอยู่นะ
เริ่มแลนลงมาแล้ว
มันกำลังเบือนมาหาน้ำนะครับ
มันจ่อจันลงมานะครับมัน มันไก่บกเนาะ เดี๋ยวลองมือไต่นี่นะครับน่าจะมีไอซอนใหญ่นะครับ
เดี๋ยวคอยโซ่คอยเดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่นี่นี่นี่ไปไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเอาแล้วนะเอานะครับมีแล้วมีแล้วมีแล้วนะครับมีโตแล้วนะครับที่นี่นี่ของไง เอานะครับ
ไปแล้วไปแล้ว คุณพูดแล้ว
เอาลุ้นกันมั้ง
บ่แม่นหน่อยผมบ่ไง
ลุ้นกันมั้งนะครับ
ดูไง
เห็นวะ สัตว์ไงนะครับ แต่ว่าปลาดุกนี่หลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าลือขึ้นแล้วครับ เจ้าหาเบิ้งเงอหามีควายไงอยู่ในนี้ แต่ว่าปลาดุกนี่หลายครับ
ปลาโด
ปลาดุกปลาสลิดนะครับปลาควายไง อืม เอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องชัยรัตน์น้ำในด้วยครับเด้อนะครับเพื่อจะได้ถ่ายคลิป อ่า วิถีชีวิตบ้านๆของหมู่บ้านเฮานะครับอีสานของเฮานะครับมื้อนี้มาสู่ปลาเหมาสะ สามพัน บาทนะครับถือว่าผ่านนะครับ สามพัน นี่ถือว่าผ่าน นะครับเพราะว่ามีแต่ปลาข้อใหญ่ ปลาข้อใหญ่ปลาดุกใหญ่ปลาสลิดใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ